สวัสดีค่ะ พี่กบจาก Thailand UPS นะคะ หลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมาตั้งนาน วันนี้ก็จะมี ตัว Eaton 9A Series รุ่นใหม่ของ Eaton เนี่ยมานำเสนอเป็นรุ่นที่มีประสิทธิภาพสูง ราคาจับต้องได้ค่ะ ตัว Eaton 9A Series เป็นเทคโนโลยีแบบ Two Line Double Conversion มี Power Factor 0.9 แล้วก็สามารถต่อแบตเตอรี่แพ็คได้ถึง 4 แพ็ค มีหน้าจอ LCD แสดงสถานะการทำงานนะคะ แล้วก็มีซอฟต์แวร์Win Power สำหรับรีโมทจากระยะไกลหรือว่าจัดการ UPS จากระยะไกลได้ สำหรับตัว 9A Series เนี่ย มันจะมีแบบ Tower แบบ Rack ใช่ไหม แล้วมันก็มี 3 ขนาด ก็มี 1 1000 VA 900 วัตต์ แล้วก็ 2000 VA 1800 วัตต์ แล้วก็ 3000 VA 2700 วัตต์ค่ะ รับประกัน On-Site Service ทั้งตัวเครื่องและแบต 3 ปี
Wow.
ที่สำคัญต่อพ่วงแบตได้อีก4 แพ็ค เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ใช่4แพ็ค4และที่สำคัญวันนี้ที่เรามาโชว์เนี่ย โอ้ย ดีใจมากเลย 9A Series เรามาโชว์ก่อนเลยรุ่นนี้เป็นรุ่น Tower รุ่น Tower เนี่ย มันจะมีด้วยกัน 3 รุ่น มีรุ่น 9A 1000i 9A 2000i 9A 3000i แต่รุ่นที่มาโชว์จะเป็น 9A 3000i 2700 วัตต์ มี 6 outlet แบบ IEC 13 เตะไม่สะดุด แล้วก็มี 1 ช่องเสียบเป็นIEC 19 สำหรับรุ่น rack เนี่ยมันจะมีด้วยกัน 3 รุ่นเหมือนกัน ก็มี 9A 1000IR 9A 2000IR แล้วก็ 9A 3000IR สำหรับที่มาโชว์เนี่ยจะเป็นรุ่น 9A 1000IR 1000 VA 900 วัตต์นะคะ มี 4 outlet ด้วยกัน วันนี้มาโชว์สวยๆเพื่อให้เห็นว่ามันทันสมัยแล้วก็ หน้าตาดีอ่ะไม่อยากจะบอกหน้าตาดี แต่ถ้ายังไงเนี่ยเราจะมาเปิดโชว์ดูหน้าจอดูการใช้งานอะไรเงี้ยในคลิปหน้ายังไงอย่าลืมติดตาม Thailand UPS ในครั้งหน้าด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดรอไม่ไหวอยากทราบราคาแล้วก็สเปคก่อนเนี่ย ก็สามารถติดต่อเราได้3ช่องทางเหมือนเดิมเลย ก็มี www.thailandups.com หรือเมลมาที่ sales@thailandups.com หรือโทรเข้ามานะคะที่เบอร์ 029527823 ในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe กันด้วยนะคะ ถ้ายังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะ ไม่รู้ว่าใครจะมาสาธิตการใช้งานนะแต่ยังไงอย่าลืมติดตามเราค่ะ ยังไงวันนี้ไปกันนะคะ สวัสดีค่ะ